Space, the final frontier. These are the voyages of the Starship Enterprise. Its 5-year mission to explore strange new worlds.
I'm afraid to say, that's game over.
ปริเวียสำหรับผมมากับผมนายซิลชน review เกม War Thunder เกมฟรีที่มีคุณภาพ หาได้ทาง Steam หรือว่านายไม่หลัก War Thunder เพียงค้นหาใน Google ก็เจอแล้ว หรือว่าจะใช้ลิงก์ด้านล่างนี้ในการสมัครเกม แล้วก็ดาวน์โหลดเกมนี้ ก็จะเป็นคุณอย่างสูงอย่างมากนะครับผมสวัสดีท่านนะครับผมเป็นไงบ้างนะครับผมที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ขอบคุณหลาย ๆ ท่านนะครับที่มารับชมกันนะครับ แล้วก็มาติดตามช anel เล็ก ๆ นี้กันเยอะๆนะครับผมเขาก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็จะอยู่กับ event หนึ่งนะครับที่เรียกว่า event April Fool Day 2020 นั่นเองนะครับสำหรับในปีนี้นะครับผมเป็น event ที่เรียกว่า Space Thunder นะครับ เป็นสงครามอวกาศนั่นเองนะครับผมเป็น event หนึ่งนะครับผมสำหรับหลายคนนะครับ April Fool Day นะครับเป็นวันหรือเราเรียกว่าวันเมษาหน้าโง่นะครับผมวันที่ 1 เมษายนนะครับผมของทุกปีจะเป็นวันโกหกแห่งชาติอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่แน่นอนว่าสำหรับวัฒนธรรมนี้นะครับมันยังไม่ค่อยแพร่หลายในประเทศไทย บางคนอาจยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าวันนี้เป็นวันอะไรอะไรยังไงนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับผมวันนี้นะครับผมสำหรับใน event นี้นะครับของเกมนี้นะครับผมหรือว่า April Fool Day นี้นะครับผม มันเป็น event หนึ่งนะครับที่ได้มีการเอาของเล่นใหม่ๆนะครับที่เข้ามาให้เราร่วมเล่นกันนะครับ แต่ว่าสำหรับพวกเรานะครับที่เล่นเกมนี้มันอย่างยาวนานนะครับผมหลายคนก็อาจจะมาตั้งแต่ 2013 มันคือกิจกรรมที่เป็นการปล่อยของของทางเกม War Thunder เขานะครับผม หลายอย่างนะครับ มันคือคำใบ้เอาไว้ง่ายครับ event นี้คือเป็นการบอกใบ้ว่าในอนาคตของเกมนี้จะมี system อะไรเข้ามาใหม่ ระบบอะไรเข้ามาใหม่ เทคโนโลยีหรือว่าสิ่งใดที่มันจะเข้ามาใหม่ในอนาคตนะครับผม แต่แน่นอนว่าคำว่าอนาคตนี้มันไม่ใช่ว่าอนาคตว่าเฮ้ยอีกไม่กี่วันก็ได้แล้วอะไรมานั้นไม่ใช่นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะอีกนานแค่ไหนกว่ามันจะ system ตรงจุดที่เราคิดว่ามันจะใช่มันอาจจะมาอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาร่วมเล่นตรงจุดนี้กันนะครับ แล้วก็ทำการวิเคราะห์ว่า system อะไรที่ใน event นี้ที่ทางเกมนี้ต้องการบอกใบ้เราเป็นในๆว่าจะมาใหม่ในอนาคตนั่นเองนะครับผม แต่สำหรับหลายคนนะครับที่ไม่จำเป็นที่ต้อง คิดมากกับเรื่องนี้นะครับ ก็เล่นตามสนุกๆสบายๆครับผมมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับผมเพียงแค่เป็นการปล่อยของนะครับที่ทางเกมเขาสามารถทำได้นั่นเองนะครับผม ผมบอกเลยครับว่าหลายๆอย่างนะครับของ system ของในเกม War Thunder นั้นนะครับ มันเพียบพร้อมทุกอย่างแต่เพียงแค่ว่าทาง Developer นะครับ หรือว่าทางผู้พัฒนาเกมเนี้ยเขาจะสนใจอะไรหรือเปล่า อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเขานั่นเองนะครับ โอเค มาช่วงนี้มีคนสมัครเข้า clan ผมบ่อยเยอะขึ้นนะครับ เงื่อนไขนะครับ แนะนำว่าให้อ่านที่ Discord ผมนะครับผมจะมีลิงก์อยู่ใต้ล่างนี้นะครับ ว้าว นี่คืออะไรเนี่ย Assault CS Scout CSS Close Quarter Support CSS ว้าว พวกนี้มันคืออะไรเนี่ย ไปลองดูกัน มีสีอ๋อไม่มีสี โอเคป่ะ ดูซิระบบนี้จะเป็นอย่างไร เล่นยังไงวะ 14 นาทีเหรอเนี่ย โห ว้าว ว้าว โอ้โห เดี๋ยวนะ เล่นยังไงวะ WASD Q Low Stabilization Space Firing Missile Left Shift Toward Versal Missile โอเค Missile ถ้ามีใช่ไหมปะ โอ้โอ โอ้หมุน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 เตี้ยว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 โอ้มีเรดาร์ข้างล่างด้วย โอ้โอ้โอ้เจ็บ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  โอ้ยมึนอะมึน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  โอ้โอ้ยโอ้โหโอ้โห ไม่ได้ว่ะขอเจนะไม่ไหวละ <laughs> มันหมุนติ้วมาก เรดาร์ทางขวาเหรอ อันนี้น่าสนใจเฮ้ แล้วก็มาดูที่ Scout กันดูซิเป็นยังไง Scout CS 7.62 MG 12ดูซิมีอาวุธอะไรมาใหม่ Multi Purpose Grenade มันคืออะไรวะ ว้าว ว้าว แฟวแต่ สงคราม Star Wars ชัดเลยเนี่ย เรียบร้อย เขากำลังผมกำลังพยายามดูอยู่เนี่ยว่าเป็นยังไงอยู่เนี่ย มันสามารถปรับมุมมองอื่นได้เปล่าวะ ดูสิ ยับ ไม่ได้ อันนี้คืออะไรวะ Cross Quarter Multi Purpose Motion Control System are broken การซ่อมระหว่างบินเหรอ แล้วก็เรดาร์ทางด้านขวา เรดาร์แบบ อีกมิติหนึ่งผมไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นแบบเมตาเรดาร์ที่มันสามารถที่จะวิเคราะห์เรื่องระดับความสูงต่ำได้อ่ะ จะให้ลมยังไงดีวะ มันนึกไม่ออก มันจะพูดยังไงอ่ะ คือมันเป็นการรบแบบหลายมิติอ่ะทุกท่าน โอเค มันเป็นการรบแบบหลายมิติอ่ะ จะพูดอย่างนี้ก็ได้ คล้ายๆอย่างนั้น แล้วก็ เรดาร์ ปุ่ม เช็ดเคมี double kill ด้วย โทษนะ อันนี้เรามีเกม FPS บ้านไหนวะเนี่ย มีเขียนอย่างนี้เลย double kill ดูที่ support ดูที่เป็นยังไง มี missile 30 มม. 2 กระบอก มา missile 122 ดูซิเป็นยังไง missile แบบบังคับได้เหรอ นี่กูต้องเสียตังค์จริงเนี่ย ฮัลโหล ไม่เป็นไรตังค์กูไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะเริ่มค่อยๆวิเคราะห์กันไปแล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรอยู่ในนี้ เป็นคำใบ้ เผื่อว่าในอนาคตอาจจะมาจริงๆนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์เนี่ย อาจจะไม่ได้อยู่ อาจจะไม่โผล่มากันเลยก็ได้ อาจจะเป็นเพียงแค่ว่าผมรู้สึกว่ามันอาจจะใช่อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ แต่ละอย่างนี่แบบเหมือนเขียนมั่วๆยังไงไม่รู้อ่ะเพื่อน เรดาร์ front view radar map ไม่เขียนตรงนี้ โอเค การควบคุมของมันก็ จะให้อารมณ์เหมือนรถถัง เพราะว่ามันสามารถที่จะหยุดกับที่ได้ แล้วก็เคลื่อนที่ไปมา แต่ว่าอารมณ์เหมือนว่าเรากำลัง ขับเครื่องบินอยู่ ถอยหลังได้ การต่อสู้จะเป็นแบบหลายมิติ ก็คือคำว่าหลายมิตินี่ก็คือแบบว่าไม่ใช่แบบว่าจะเป็นแนวระดับอย่างเดียวนะครับ อาจจะมีหลายแนวแกน x แกน y อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะมีหลายแนวมากขึ้น ก็คือการต่อสู้มันจะมีหลายแกนนะครับผม หลายมิติเอาง่ายๆครับ หลายมิติมากขึ้น ส่วนเรื่องของระบบล็อกเป้าก็ อันนี้ผมก็รู้สึกว่าคล้ายๆกับใน Air Arcade ทั่วๆไปไม่ค่อยมีอะไร แต่ระบบกระสุนเนี่ยค่อนข้างจะโอเคอยู่ ค่อนข้างรวดเร็ว บุม แล้วก็การโลตีลังกาหมุนนะครับ ก็ <laughs> อย่าหมุนเยอะลูก หมุนเยอะเดี๋ยวพ่อเมา เอะ 7.62 MG 12ไม่ชิงกัน เช็ดเค ไม่พังด้วย โอเคโหโคตรยิงย้ำ โอ้ข้างล่างมีนี่ว่ะไอ จำนวนของกระสุน ซ้ายขวาด้วยมีการบอกจำนวนของกระสุนด้วยเฮ้ เช็ดแค่ โอ้ยเมามึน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  เอาตัวใกล้สุดก่อนแล้วกันนะ ไอ้แกเนตเพอร์เพสอีกอันหนึ่ง อันนั้นเป็นระเบิดโจมตีมั้ง รู้สึกเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนะกูจะไปไหนเนี่ย แล้วก็คำสั่งเวลาว่า double kill อะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันมีมากขึ้นนะ อาจจะเป็นแบบว่าเป็น แบบว่า announcer ใหม่ อาจจะเป็น announcer ใหม่ เรดาร์อย่างที่ผมบอกนะครับผมจะเป็นสามารถระบุเรื่องของความสูงต่ำของ ความสูงต่ำแล้วก็ตำแหน่งของศัตรูได้ค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้น อาจจะเป็นแบบว่าในอนาคตอาจจะมีเรดาร์ ที่สามารถวิเคราะห์ได้ละเอียดมากกว่านี้ โอ้เริ่มมึน กระสุนโหลดโคตรเร็วเร็วจริงจังนะเนี่ย แล้วก็ระบบการซ่อมกลางอากาศแล้วก็เป็นหน้าอะไรที่น่าสนใจเหมือนกัน อันนี้น่าจะจัดว่าเป็นพวกยานชิปนะเป็นพวก <laughs> ยานชิปคืออะไรยานหมายถึงว่าเป็นพวกเครื่องบินเนาะเท่ากับว่าอนาคตอาจจะมีระบบที่เรียกระบบการซ่อมระหว่างบินก็ได้โดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องลงจอดก็ได้แต่ว่าอาจจะเป็นการซ่อมแบบว่า เขาเรียกว่าปฐมพยาบาลไปก่อนนะอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> แบบเบื้องต้นไปก่อน ถ้าเจ็บหนักจริงๆอาจจะต้องจำเป็นที่ต้องลงจอดอยู่แล้วแต่ว่าในกรณีที่มันเล็กๆน้อยๆอะไรถึงเนี้ยนะครับผมพวกเครื่องยนต์อะไรประมาณเนี้ยผมว่าน่าจะอนาคตอาจจะมีระบบนี้เข้ามา เอ๊ะกระสุนกู แอบ เออเนี่ย motion control system are broken เนี่ยแบบเนี้ย การซ่อมกลางอากาศ หรือว่าจะเป็นมาพวกกับพวกฮอวะ อาจจะใส่กับพวกฮอ โอ้ย เออ ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย อันนี้สุดท้ายอันนี้เป็นการควบคุม missile อันนี้เห็นได้อย่างชัดเจนอันนี้แหละ จะเป็นการควบคุม missile เนี่ยแบบเนี้ย การควบคุม missile โอ้โห โอเคโอ้ย กูชนอะไรกับหินอะไรวะเนี่ยอุกกาบาตเหรอ เป็นการควบคุมด้วยมือนะครับ โอ้ shit ระบบไอ้จรวดตะกี้น่าสนใจมาก ผมว่าไม่แน่เหมือนกันอาจจะมีมาในอนาคตก็ได้ โอ้ได้อะไรเนี่ยเวิร์กช็อป มันเอาไว้ทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย ของจริงเปล่าวะ 279เฮ้ยของจริงเปล่าวะ เฮ้ยอย่าหลอกกูนะอันเนี้ยกูดีใจจริงนะอันเนี้ย เสียวว่ะยังไงไม่รู้279นะเว้ย object 279 to workshop เลย Ensemble Cream โอ้โห โอ้ my god <laughs> เรียลิ แม่เจ้า แม่เจ้า โอเคพี่ท่านนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ April Fool Day นี้นะครับผมมันก็จะมีระยะเวลาประมาณเพียงแค่ 4-5 วันนะครับผมตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนี้นะครับผมก็นับไปอีกประมาณ 4-5 วันนะครับก็จะจบ event นี้นะครับผมก็มีเวิร์กช็อปด้วยนะครับผมมีของมาใหม่ซึ่งไม่แน่ใจว่า คือ <laughs> อยากได้เหมือนกันส่วนตัวว่าอยากได้เหมือนกันไม่รู้ว่าจะได้ทำทันหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมอยากให้ทุกท่านลองแสดงความคิดเห็นดูกันดูว่า คิดว่ามันจะมีอะไร โผล่มาในอนาคตนะครับโดยที่ทำการวิเคราะห์จากใน event นี้นั่นเองนะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นกันดูแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมผู้คนอาจจะเห็นบางอย่างที่ผมไม่เห็นก็ได้นะครับผม โอเคนะครับงั้นก็เจอกันคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ